ในการใช้รถใช้ถนน รวมทั้งกระตุ้นได้อย่างภาคภูมิใจ มีชีวิตความเป็นอยู่
ขณะนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับ และกล่าวเปิดโครงการครับ
ค่ะและขอเรียนเชิญนะคะท่านปณิสร ศศิธรขนส่งจังหวัดพิจิตร
ให้ความช่วยเหลือแก่ผู้พิการ เพื่อให้ถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างกว้างขวางยิ่งขึ้น คืนความปลอดภัยให้ท้องถนน คืนความสุขให้ผู้ประสบภัยด้วยการมอบของขวัญให้แก่ผู้พิการด้วยการจัดนิทรรศการ ให้ความรู้เผยแพร่ให้เกิดกระตุ้นเตือน ตื่นตัวในภัยของอุบัติเหตุทางถนน ให้คนในครอบครัวรวมถึงทุกคนทุกคน
ผู้ที่ประสบภัยก็จะได้รับการดูแล ให้คนเหล่านั้นนะครับได้กลับมาใช้ชีวิตภายในสังคมนะครับได้อย่างเป็นปกติสุขเป็นความสุขนะครับในแง่การเยียวยา
พันเอกชัยเดช สุรวดี รองผู้บังคับการกองกำลัง ต่อไปขอเรียนเชิญคุณสำอางวรพิญญาพรของหมายเลขทะเบียนรถหมวดอักษรโซนะครับ
ให้ความช่วยเหลือเรื่องนี้ค่ะ ก็มันทำให้หนู มีชีวิตที่ดีขึ้น ไปไหนมาไหนก็คือสะดวกขึ้นบ้าง บางครั้งก็อาจจะ ช่วยเหลือครอบครัวได้บ้างเป็นบางเรื่องจากที่ว่าทำอะไรไม่ได้ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะเป็นกำลังใจให้กับผู้พิการทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกค่ะช่างภาพพร้อมนะคะ
ในปีนี้เราจะมุ่งเน้นในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ไปด้วยเพราะว่า
ใช่ค่ะ
มีหลายอบตนะครับที่ให้ความร่วมมือแล้วก็กระจายเรื่องนี้ไปด้วย
ค่ะ
นะครับตั้งแต่สี่โมงครึ่งถึงหกโมงเย็น
ตั้งแต่ ค่ะทุกวันจันทร์ถึงงานต่อภาษีรถหลังเวลาราชการดีสายหลักๆด้วยกันและร่วมรายการเป็นประจำทุกๆเดือนนะคะขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการ
นะครับนอกนั้น